สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายธนากรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าและสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติได้เผยแพร่ภาพในโซเชียลเป็นภาพที่เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเพื่อขอพรและเชิญร่วมพิธีมงคลสมรสของตนกับนางสาวแคทเธอรีนมาลีนนท์ โดยพิธีมงคลสมรสจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ห้องแกรนด์บอลลูมเดอะริชคาร์ตันบางกอกโดยนายธนากรเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์ได้ชมว่าที่เจ้าสาวว่าสวยเป็นคนเก่งทำงานเก่งเห็นทั้งคู่รักกันมานานแล้ว และอวยพรขอให้คอยดูแลซึ่งกันและกันรักกันตลอดไป ทั้งนี้มีรายงานว่าในพิธีมงคลสมรสแคทเธอรีนยังได้เชิญนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีร่วมงานด้วย สำหรับนางสาวแคทเธอรีนมาลีนนท์หรือแคตตี้ว่าที่เจ้าสาวเป็นทายาทรุ่นที่สามของตระกูลมาลีนนท์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบจม.ไทยโซล่าเอเนจี นายธนากรและนางสาวแคทเธอรีนว่าที่เจ้าสาวเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนเป็นเวลาห้าปีจากนั้นได้คบหาดูใจกันอีกเป็นเวลาห้าปีก่อนจะตกลงปลงใจร่วมใช้ชีวิตคู่